ครับ
สวัสดีจ้าครูสวัสดีครับ สวัสดีแม่ป้าสวัสดีทุกคนนะคะโอ้ยหนาหนูมันต่างกับคนเมื่อคืนเลยนะคะ
ครับผม ครับ
หน้าหนูต่างกับคนเมื่อคืนแม่มีมาแล้วสวัสดีค่ะมาแล้วที่รักสวัสดีครับ
วันไหนครับ
คุณมดน้อยสวัสดีนะครับ
แปดถึงเก้าสองวันนั้นแหละครับบอกวันนั้นเลย ได้
ไปไหนครับไปขอนแก่นค่ะวันนี้มีซ้อม stream ห้าโมงเย็นนะคะหาโมงละบอ
ครับ
ซื้อบัตรซื้อบัตรมาคุยกันนะคะบัตรธรรมดาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นบัตรซูมที่สามารถคอหากันได้บัตรละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะเขามาคุยกันนะคะทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มาที่หมู่บ้านอยู่ครับมันมีสวนเล็กๆอยู่
สวัสดีค่ะครูเบียร์คุณสมายเหรอคะ
ใช่ครับ
สมอเหรอ
แต่ถ้าตามเออ
เฮาเป็ดอยู่แล้วขอบคุณค่ะแม่ป้าคุณชายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นัทนะคะ
วันที่แปด ใช่ครับ ไม่เลยเลยวันนั้นก็ได้แถวนั้น
แพนด้าชายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้แพนด้าชายก็มารายงานตัวแล้วนะคะ
หาร้านแถวนั้นก็ได้ครับ แต่กาแฟ น่าจะมีอยู่
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะตอนนี้กำลังขับรถอยู่แต่ว่า
น่าจะมีอยู่ร้านกาแฟร้านอะไร
ขึ้นมาไลฟ์ก่อนเดี๋ยวแบบเผลอหลับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกับพี่เนขับรถอ่ะ
ได้ครับ
แต่พี่จอยเอามาอีกสองคันเพราะวันนี้หนูเอารถมาคืนแม่นะคะหนูเอารถมาให้แม่ใช้เพราะว่าที่บ้านมันมีแต่มอเตอร์ไซค์
หรือว่าวันที่เก้าก็ได้เพราะวันที่เก้าผมสะดวกตลอดเลยแต่วันที่แปดผมจะไปเซเว่น
เดินทางปลอดภัยพี่แย่สวัสดีครับ หนูไม่ได้ทอดเนื้อมากินเลย
ได้ไหมไม่ไม่นะ
เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะออมนะคะขอบคุณมากๆเด้อ สวัสดีจ้า เอฟ ซี จากชลบุรีสวัสดีค่ะ
ได้ ได้ได้ไม่เป็นไรครับ
หน้าใสๆนะวันนี้โอ้เมื่อคืนหนูแต่งหน้าแบบ
ก่อนสี่โมงครึ่งครับ เพราะผมเดินทางห้าโมง
พี่ๆหนูถามมิลีว่าเคยเห็นหนูแต่งแบบนั้นไหม
โอ
แต่ทางปลอดภัยนะจ๊ะคนเก่งขอบคุณแม่ป้านะคะสวัสดีน้องฟ้าค่ะสวัสดีแอดมินค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไลฟ์สดอยู่ ครับ
คุณเบนน่ารักมากคุณพี่ณัฐการนะคะ สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะพี่สาว
ครับก็คือเสื้อเสื้อเสื้อเชิ้ต
เอิญอมวย สวัสดีค่ะครูเบียร์ไปไหนครับ
เชิ้ตสีขาวนะ ใส่กางเกง
ไปขอนแก่นครับ
แน่นอน โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยแจ้งน้องครับ โอเคครับผม
มาแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครูไปมองใดครับ มันหนูไม่รู้ว่าเขาจัด stream ที่ไหนนะคะ
ขอนแก่นเนี่ยขอนแก่น
ที่ขอนแก่นแต่ไม่รู้ว่าจุดมันอยู่ตรงไหน
ห่างจากเมืองสี่ห้ากิโล
ห่างออกจากเมืองมาที่สวัสดีครับ
แต่แต่ไปไม่ได้ครับ
เพื่อนรัก แต่ไปไม่ได้เพราะมันเป็น stream
แต่เข้าดูไม่ได้ครับ live stream อย่างเดียวครับคนนอกห้ามเข้า
บัตร stream ร้อยยี่สิบบัตรซูมร้อยเก้าสิบบาทสนใจทักที่เพจพบรักที่บ้านกำนันได้ใช่ค่ะเดินทางพี่อาพี่อารมณ์สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ เห็นไหมมันหน้าสว่างเนี่ย
ครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไร
สวัสดีพี่อารมณ์นะคะ
ครับ สวัสดีพี่อารมณ์ครับผม
คนสวยขอบคุณค่ะพี่ย่าสวยมากจ้ะเมื่อคืนขอบคุณมากนะคะ
โอเค อ่า
สวัสดีป้ามดสวัสดีนะอิ๋วนะคะเจอกันน้องโอเคค่ะพี่อารมณ์เดินทางไปนะคะครูขอบคุณนะคะพี่หมวย รอรอที่บ้านเด้อโอเคจ้านะแอมเอามาทุเรนมาฝะอยู่แต่ว่าต้องแลกกับเห็ดเพาะเด้อ มาถึงตอนเลย หน้าละสี่โมงแรงนะคะละหอดขับรถแป๊บเดียว นะคะ ทุกคนฝากบัตรนะคะ ฝากบัตร บัตรคอนเสิร์ต
ขอให้
อันเนี้ยมันเป็นกะมันเป็นงานคอนเสิร์ต
ไลฟ์ stream
live stream แบบ แบบแบบซูมเนาะเป็นครั้งแรกของของหนูนะ
คอนเสิร์ต live stream บัตรธรรมดาร้อยยี่สิบบาทติดต่อ
บัตร
ทางทางพี่อารมณ์หรือว่าทางเพจเลยครับที่พี่อารมณ์
ใช่นะคะ พี่จอยอยู่คันไหนพี่เอารถมาสองคันนะคะ พอดีว่าหนูจะเอารถไปคืนให้แม่ เพราะว่าแม่ไม่มีรถใช้แม่ใช้มอไซค์นะคะ แล้วหนูก็เลยเอารถไปคืนแม่ เพราะว่ามาอยู่นี่ก็บ่ค่อยได้ใช้รถนะคะ ลุกเมื่อคืนปังมากขอบคุณค่ะ ชอบลุกเมื่อคืนมากสุดปังโอ้หนูไม่ค่อยได้แต่งเลยนะคะ สวยค่ะเมื่อคืนขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากบัตร stream พี่ๆพร้อมนะคะ ก็คือ บัตรไลฟ์สดนะคะ วันที่หกนะคะ รออยู่นะคะ ขอบคุณครับรอยเมื่อไรเสยพี่ๆด้วยดีครับ ก็คือบัตรไลฟ์สดธรรมดาอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าเป็นบัตรซูมที่สามารถโทรหากันหรือคุยกันได้อยู่ที่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ทักในเพจได้เลย
ว่าพี่อารมณ์เม้นลิงก์มาหน่อย
บอกพี่อารมณ์เม้นลิงก์ให้หน่อยนะคะ เม้นลิงก์หรือไลน์แอดก็ได้นะคะ
ลิงก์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 เฟซบุ๊ก
จะซื้อ ซูมไม่อีกใบอ๋อพี่พี่พี่ซื้อพีชจะสู้บัตร ซูมไม่อีกใบโอเคค่ะเดี๋ยว
บัตรซูม
ไลน์แอด
บัตรซูมจำกัดที่หนึ่งพันคนนะครับแต่บัตรธรรมดาขายขายได้ตลอด
อ๋อบัตรซูมมีจำกัดที่หนึ่งพันคนนะคะ มีบอกมากนะคะขอนแก่นแถวไหนคะ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับ
นอก นอกเมืองค่ะนอกเมืองแต่ว่ามันมันไปไม่ได้
นอกเมืองครับโทรไม่ได้ ไม่ได้ครับจำกัดคนดูครับผม
เพราะว่ามันจำกัดคนนะคะ พี่บิวสวัสดีค่ะ วันนั้นพี่บิวอ่ะ พี่เนจำพี่บิวไม่ได้ วันที่ไปอะไรนะ
จวด
วันที่ไปจวด พี่เนงงเลยว่าเป็นใครหนูก็เลยร้องเพลง ขัดข้องแนวใดให้ฟังนะคะ ก็เลยบอกอ๋อพี่บิว หน้าคล้ายกันมากขอบคุณค่ะ รอแล้วค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณค่ะพี่บิว สวัสดีครับครูสวัสดีพี่แบงค์นะคะ ขอนแก่นแถวไหนคะ นอกเมืองนะคะ แต่หนูไม่รู้สถานที่เหมือนกัน รอดูครูใส่ชุดเจ้าสาวค่ะ มันอาจจะ อันนี้คือเรื่องจริงมันอาจจะไม่ถึงกับชุดเจ้าสาวเลยนะคะ อาจจะเป็นแบบจงกระเบนหรือชุดไทย เพราะว่าบ้านหนูถือว่า ทางทางบ้านหนูบ้านเขาวงนะคะ ที่อยู่เขาวงเขาอาจจะถือว่า ถ้าใครใส่ชุดเจ้าสาวแล้วก่อนจะแต่งงานจริงๆอ่ะ มันจะบ่มีผัวนะคะ มันจะบ่ได้ผัวนำเขาเรือมันถือเป็นเคล็ดนะคะ คือเขาบ่ให้ใส่ใส่สุดแต่งงานก่อนก่อนสิสิแต่งงานอีหลีนะคะ อ่าบัตรบัตรนี่นะคะ ของพี่อารมณ์ ปักหมุดเลยนะคะ ผู้ใดท่านใดซื้อบัตรซื้อได้นะคะ
บัตรละร้อยยี่สิบครับ
บัตรละร้อยยี่สิบบาท บัตรซูม ขายของติดสาว
บัตรซูมอีกเพจนึง มันคนละเพจ
แมนค่ะ
อันนี้บัตรร้อยยี่สิบบัตรซูม
อันนี้บัตรละร้อยยี่สิบบาทนะคะ
บัตรซูมที่พี่หนึ่ง
ทั้งสองเลยขอบคุณค่ะ นะคะฝากบัตรด้วยมันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบโอ้หนูก็ยังตื่นเต้นเลย
คอนเสิร์ต live stream แรกของเราอ่ะ
อ่า live stream แรกคอนวันไหนคะวันที่หกค่ะคอนเสิร์ตวันที่หกนะคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ วันนี้ซ้อมครับตอนเย็น
วันนี้ซ้อมแล้วก็มีบัตรซูมใช่ไหมคะที่จะได้เข้าดู
ไม่ไม่เข้าดูไม่ได้วันนี้วันนี้ซ้อม
วันนี้ซ้อมเขาไลฟ์นะ
ครับผม
หมายถึงเขาไลฟ์ซ้อมไงเขาจะเปิดให้บัตรซูมดู
ไม่ เขาเขาเปิดด้วยเหรอมันซ้อม
ไม่หนูเห็นหนูเห็นมีมีคนที่ ที่เขามีเห็นหนูใช่ไหมคะพี่อารมณ์ นี่ขับรถดีๆนะดูแลสาวขับรถหัวเสียบหัวขำอยู่ค่ะหนูสิหักมือนี่
<laughs>
จริงๆทำไมขับรถอย่างนั้นอ่ะ
ทำไม
โอ้พี่เนบางทีก็เหยียบเบรกเหยียบเบรก
รถมันเยอะเห็นไหม
หัวเสียบ นะคะอย่าลืมนะคะลืมกันเสยบ่ลืมดอกค่ะเว่าดีๆเว่าน้องกันน่ะ ขายของติดสาววะสัน
มันจะได้ไม่ป่ามันจะได้ไล่กว้าง
ที่ทำอะไร ไว้เจอกันคุณเบียร์โอเคค่ะรับบัตรซูมพร้อมโอนค่ะ นี่บัตรซูมบัตรซูมพี่อารมณ์คะบัตรซูมไหนอีกดูที่ไหนวะ ขอดูพี่เนหน่อยพี่เนขับรถนะคะมันเห็นพวงมาลัยไม่ได้มันจะโดนบินนะคะ
เดี๋ยวบินครับ
มันจะเห็นพวงมาลัยไหมอ้าวให้ดูหน้าพี่เนอ่ะ อ่ะอ่ะ ไปค่ะ ดูหน้าพี่เนแล้วก็คุยกับพี่เนนะคะทุกคน
โอเคโอเค ดีครับสวัสดีครับ